สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ เอ่อคุ้นคุ้นไหมคะว่าที่นี่ที่ไหนนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือแยกบางกะปินั่นเองนะคะ ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีบางกะปินะคะ ซึ่งถนนทางแยกนี้นะคะ เป็นถนนยกระดับที่เขาอยู่ระหว่างการก่อสร้างเมื่อดิฉันถ่ายเมื่อ หลายๆอาทิตย์แล้วค่ะ ในอาทิตย์นี้นะคะ ดิฉันไปถ่ายก็คือไปถ่ายเมื่อคืนนะคะ ปรากฏว่านะคะ ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ เขาเปิดถนนแล้วนะคะ สามารถข้ามแยกบางกะปิได้แล้วค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่สถานีรถไฟฟ้านะคะ สถานีบางกะปินะคะ ไปสิ้นสุดที่ แยกบางกะปิค่ะ ก็คือดิฉันเดินไปถ่ายที่แยกบางกะปินะคะว่า ทางแยกยกระดับเนี้ยจะไปสิ้นสุดที่ไหนนะคะ ปรากฏว่าไปสิ้นสุดที่แยกบางกะปิค่ะ ดิฉันก็ยืนถ่ายอยู่สักพักนึงนะคะว่าเนี่ยถนนเนี่ยสูงมากๆนะคะ ที่รถขึ้นไปเนี่ยมีทั้งรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะคะ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้นไปได้ยังไงคะ นี่สูงมากๆเลย เราดูอย่างนี้นะคะ เวลาเขาขึ้นไปนะคะ รถเนี่ยจะขึ้นตั้งแต่ทางที่ทางเรียบถนนนะคะ ด้านล่าง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่คือบรรยากาศของ สี่แยกนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นทางด้านล่างของถนนที่เขาก่อสร้างนะคะ ถนนข้ามแยกนะคะ ตรงนี้เป็นด้านล่างนะ ซึ่งซึ่งเป็นสี่แยกของบางกะปิค่ะ สี่แยกบางกะปิที่จะตรงไปที่ ตรงไปก็จะเป็นแถวแยกบางกะปินะคะ ไปทางแฟลตคลองจันทน์นะคะ แล้วก็ถ้ามาฝั่งนี้ก็จะไปหน้าห้างเดอะมอลล์นะคะ หน้าห้างโลตัสนะคะ ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งทางโน้นนะคะ ก็จะเป็นถนนศรีนครินทร์นะคะ แล้วก็นะคะ ก็จะเป็นแยกบางกะปินะคะ ดิฉัน ดูนะคะว่าตรงนี้นะคะ เป็นการก่อสร้างนะคะ ด้านล่างของตัวสะพานนะคะ ซึ่งสี่แยกนี้นะคะ จะมาจากแยก หน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปินะคะ แล้วก็จะไปสู่ทางแฟลตคลองจันทน์นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะไปถนนศรีนครินทร์นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะไปถนน บางกะปินะคะ ปรากฏว่านะคะ ดิฉันก็ได้ดูข่าวนะคะ ในการเปิดสะพานบางกะปินี้นะคะ แล้วก็สกายวอล์กที่จะไปรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะ นายวิษณุทรัพย์สมพลนะคะ รองผู้ว่ากทมนะคะ กล่าวถึงความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยกบางกะปินะคะ ว่าโครงการนี้ใช้เวลาก่อสร้างนาน สามถึงสี่ ปี ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ล่าสุดได้แบ่งช่วงการก่อสร้าง โดยปัจจุบันได้ปิดสามแยกบางกะปินะคะ เพื่อวางคานเหล็กของสะพานนะคะ ความยาว สามสิบห้า เมตรนะคะ คาดว่าจะแล้วเสร็จคืนทางแยกได้อีกครั้งวันที่ เก้า มิถุนายนนะคะ เพื่อให้รถที่มาจาก ลำสาลีบางกะปิสามารถเลี้ยวขวาที่แยกบางกะปิได้ ส่วนตัวสะพานข้ามแยกบางกะปินะคะ กำหนดแล้วเสร็จวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และก็จะเปิดใช้อย่างเป็นทางการนะคะ ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกหก นะคะ เพื่อให้รถใช้งานได้บางส่วนก่อนนะคะ แต่ก็จะมีการเก็บรายละเอียดของโครงการควบคู่ไปด้วยในช่วงกลางคืนนะคะ นอกจากนี้นะคะ หลังจากสร้างสะพานเสร็จแล้วก็จะมีการก่อสร้างทางเดินลอยฟ้านะคะ ความยาว หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะคะ ขนานกับสะพานข้ามแยกบางกะปินะคะ ตั้งแต่ช่วงตะวันนา Themallบางกะปิ ไปจนถึงแฟลตบึงกุ่มนะคะ รวมถึงเชื่อมต่อทางเดินจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจนถึงรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะ โดยคาดว่าทางเดินลอยฟ้าทั้งหมดจะแล้วเสร็จประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับโครงการก่อสร้างปรับปรุงสะพานข้ามแยกบางกะปินะคะ ก็คือสะพานลาดพร้าวถึงเสรีไทยนะคะ มีขนาดสี่ช่องจราจรนะคะ กว้าง สิบหกจุดห้าสิบ เมตรนะคะ เอ่อ ยาวประมาณ เก้าร้อย เมตรนะคะ เสริมการรับน้ำหนักรถบรรทุกและแผ่นดินไหวตามมาตรฐาน เอ เอ เอส เอช ที โอ แอล อาร์ เอฟ ดี นะคะ สร้างเพื่อเชื่อมต่อระบบขนส่งมวลชนทางบก เรือราง เพิ่มประสิทธิภาพและเสริมโครงข่ายถนนในพื้นที่เขตบางกะปิ รวมถึงปรับปรุงสะพานข้ามแยกบางกะปิเดิม ให้มีความ มั่นคงแข็งแรงนะคะ รวมระยะทางโครงการยาว หนึ่งพันหกร้อย เมตร ใช้งบประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดล้านแปดแสน บาทถ้วนนะคะ ใช้เวลาก่อสร้าง สามถึงสี่ ปีนะคะ ชาวลาดพร้าวเฮนะคะ เปิดแล้วถนนข้ามแยกบางกะปิขาออกนะคะ ส่วนขาเข้ารอวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะ วันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นายวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ ว่าวันนี้นะคะ สองสิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก สะพานข้ามแยกบางกะปิ ก็คือสะพานลาดพร้าวเสรีไทยนะคะ เริ่มเปิดให้ใช้ฝั่งขาออกชั่วคราวนะคะ ระหว่างเวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา และปิดการจราจรช่วงกลางคืน เพื่อเก็บรายละเอียดของงานส่วนฝั่งขาเข้า จากถนนเสรีไทยไปถนนลาดพร้าว คาดว่าจะเปิดใช้บริการประมาณเดือนกันยายนนะคะ ก็คือวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ส่วนงานก่อสร้างสกายวอล์กนะคะ เพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เป็นการก่อสร้างทางเดินใต้สะพานข้ามแยก และตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ แยกเป็นช่วงที่หนึ่งนะคะ ต่อเชื่อมกับทางเดินของสถานีรถไฟฟ้าบางกะปิถึงสะพานลอยคนเดินข้าม ห้าง สรรพสินค้าเดอะมอลล์นะคะ ความยาว สองร้อย เมตร อยู่ระหว่างก่อสร้างกำหนดเปิดให้ใช้งานกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่วงที่สอง เชื่อมต่อกับสะพานลอยคนเดินข้าม ห้างสรรพสินค้า เดอะมอลล์ไปตามแนวใต้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองถึงสี่แยกลำสาลีนะคะ ความยาว หกร้อย เมตร อยู่ระหว่างก่อสร้างนะคะ กำหนดเปิดใช้งานสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่วงที่สาม จากสามแยกบางกะปินะคะ ถึงสะพานลอยคนเดินข้าม ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะคะ ความยาว หกร้อย เมตร อยู่ระหว่างก่อสร้างกำหนดเปิดให้ใช้งานเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ข่าวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ กทมนะคะ สั่งระงับสะพานข้ามแยกบางกะปินะคะ ปรากฏว่าแผ่นเหล็กทับคนงานสองคนนะคะ กทมสั่งระงับการก่อสร้างสะพานข้ามแยกบางกะปิหลังเกิดอุบัติเหตุ แผ่นเหล็กร่วงทับคนงานเสียชีวิตสองคน ชี้เหตุผิดพลาดจากขั้นตอนการติดตั้งกระทรวงแรงงานเรียกนายจ้างคุย ยี่สิบสี่ สิงหานี้นะคะ เยียวยาผู้ ที่เป็นลูกจ้างนะคะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นายเอกวรัญยู อัมรปาน โฆษกของกรุงเทพมหานครเผยกรณีอุบัติเหตุ แผ่นเหล็กสะพานข้ามแยกบางกะปิร่วงทับคนงานได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตว่าอุบัติเหตุดังกล่าวเป็นโครงการก่อสร้างปรับปรุงสะพานข้ามแยกบางกะปิ สะพานลาดพร้าวเสรีไทย เกิดเหตุขณะติดตั้งแผ่นเหล็กเพื่อเสริมความแข็งแรงบริเวณใต้ท้องสะพานข้ามแยกบางกะปิฝั่งขาเข้า โดยวิธีการใช้เครนและรอกเพื่อยกแผ่นเหล็กขึ้นติดตั้งใต้ท้องสะพาน และเชื่อมติดกับโครงสร้างคานเหล็กนะคะ สาเหตุเกิดจากการปฏิบัติงานของผู้รับจ้างไม่เป็นไปตามขั้นตอนการติดตั้ง ทำให้แผ่นเหล็ก หล่นลงมาจากแนวจุดรองรับของคานแขวนอยู่กับรอกรับไม่ได้ร่วงลงสู่พื้น ส่งผลให้คนงานพลัดตกลงมาได้รับบาดเจ็บสองคน เสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนึ่งคน ขณะปฏิบัติงานมีการปิดกั้นจราจรทำให้ไม่กระทบกับผู้ใช้เส้นทางนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ กรุงเทพมหานครได้สั่งระงับการก่อสร้างงานดังกล่าวเป็นการชั่วคราวนะคะ พร้อมทั้งสั่งการให้ผู้รับจ้าง เพิ่มขั้นตอนและวิธีการติดตั้งให้มีความปลอดภัย พร้อมทั้งตรวจสอบความเสียหายนะคะ โฆษกของกรุงเทพมหานครกล่าวอีกว่า ส่วนมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต และขอให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ ตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้น รวมทั้ง มาตรการด้านความปลอดภัยที่เหมาะสมเพื่อนำเสนอก่อนการก่อสร้างต่อไปนะคะสำหรับพื้นที่เกิดเหตุนะคะ ผู้รับจ้างได้ติดตั้งแนว แบรีเออร์กั้นพื้นที่ตลอดระยะเวลาการก่อสร้างแล้วนะคะ หากมีการทำงานในส่วนที่ล้ำเข้ามาในผิวจราจร จะมีการปิดเบี่ยงจราจรนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชนและให้ดำเนินการในช่วงเวลา ยี่สิบสอง จุดศูนย์ศูนย์ น.ถึง ห้านาฬิกานะคะ กำชับคุมเข้มความปลอดภัยนะคะ โดยสำนักงานโยธาได้กำชับผู้รับจ้าง ให้ปฏิบัติตามมาตรการด้านความปลอดภัย โดยเน้นมาตรการความปลอดภัยส่วนบุคคล การใช้อุปกรณ์ป้องกันโดยเฉพาะการทำงานในที่สูง กำชับผู้ควบคุมงานและเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัย ตรวจสอบอย่างเคร่งครัดและให้เพิ่มวิธีการขั้นตอนการติดตั้งแผ่นเหล็ก เพื่อนำเสนอก่อนปฏิบัติงานต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นอีกนะคะ อีกทั้งกองควบคุมการก่อสร้างสำนักการโยธาได้แต่งตั้งคณะทำงานด้านความปลอดภัยและลงพื้นที่ตรวจนะคะ แจ้งกำชับและแก้ไขปรับปรุงมาตรการต่างๆ เป็นมาตรการด้านความปลอดภัยที่เสริมขึ้นมานะคะ เรียกนายจ้างคุย ยี่สิบสี่ สิงหานะคะ เยียวยาลูกจ้างนะคะ ด้านนายสมพศนะคะ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ กสรนะคะ กล่าวว่าพนักงานความปลอดภัย สรพสี่และสปขสิบสองนะคะ จะเชิญนายจ้างและผู้เกี่ยวข้องมาพบในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ หากพบว่านายจ้างฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าวก็จะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะคะ นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธนะคะ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม สปสนะคะ กล่าวเพิ่มว่าลูกจ้าง ผู้เสียชีวิตชื่อนายอนันต์รองศรีนะคะ เป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายมีสิทธิ์ได้รับ กรณีลูกจ้างเสียเสียชีวิตนะคะ เช่นค่าทำศพแก่ทายาท ห้าหมื่น บาท ค่าทดแทนกรณีเสียชีวิตให้กับทายาท หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน เงินเดือนของลูกจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน เป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท และเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยสิบหกจุด ยี่สิบสาม สตางค์นะคะ เป็นเงิน หนึ่งล้านหกแสนแปดพันแปดร้อยสิบหก บาท ยี่สิบสาม สตางค์นะคะ สำหรับจ้างผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะคะ หลังเกิดเหตุทั้งสองคนได้รับ การรักษาตัวที่โรงพยาบาลนพรัตน์นะคะ ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ เห็นไหมคะ การก่อสร้างก็มีเหตุการณ์อะไรมากมายนะคะ เป็น เหตุการณ์ที่เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ กรณีที่ก่อสร้างสะพานแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างนะคะ หล่นมาทับคนงานนะคะ ก็คือตอนที่ยก คานเหล็กขึ้นไปนะคะ เชื่อมกับตัวสะพาน แล้วก็ปรากฏว่า ตัวสะพานนะคะ ที่เป็นตัวเชื่อมนะคะ มันหล่นลงมานะคะ ก็เลยมาทับคนงานนะคะ ก็บาดเจ็บสองรายนะคะ แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ ยังไงก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ เราจะเสียขวัญกำลังใจนะคะ เวลาเราเดินเดินอยู่เนี่ย เราก็กลัวว่า สะพานจะหล่นมาทับเรานะคะ เราไปเดินอยู่ข้างใต้สะพานเนี่ยค่ะ ลอดสะพานเนี่ย เราก็เดินด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ระแวดระวังนะคะ กลัวว่าสะพานจะหล่นลงมา เหมือนกับหลายหลายกรณีหลายหลายเคสนะคะ ที่เป็นลักษณะเช่นนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ดิฉันก็เดินนะคะ เดินไปตั้งแต่แยกบางกะปินะคะ แล้วก็จะเดินตรงไปยัง ห้าง Themall บางกะปิ เมื่อกี้ดิฉันไปถ่ายที่บริเวณสี่แยกที่เป็นสำนักงานเขตบางกะปินะคะ ทุกๆท่านเห็นไหมคะ สำนักงานเขตบางกะปินะคะ แล้วก็ตรงนั้นนะคะที่เป็นบริเวณสี่แยกนะคะ ดิฉันเดินไปถึงตรงนั้นแล้วก็ถ่ายออกมา แล้วก็เดินมาจนถึงหน้าห้าง Themall บางกะปินะคะ เห็นไหมคะ หน้าห้าง Themall บางกะปิตอนนี้ก็เสร็จแล้วบางส่วนนะคะ ที่เขาปรับปรุงโฉมใหม่นะคะ เขาทำศูนย์การค้าใหม่นะคะ เป็น ที่มาของการปรับโฉมใหม่ของห้าง Themall บางกะปินะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเหตุใดเขาถึงปรับโฉมใหม่ของ Themall บางกะปินะคะ Themall กรุ๊ปนะคะ ทุ่ม สองหมื่น ล้านนะคะ พลิกโฉมใหม่เดอะมอลล์บางกะปิ บางแคนะคะ แล้วก็พื้นที่รวมกว่า เจ็ดแสน ตารางเมตรนะคะ สู่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์นะคะ อาณาจักรศูนย์การค้าครบวงจรของกรุงเทพนะคะ ฝั่งตะวันออกแล้วก็ตะวันตกพร้อมเผยโฉม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ นางสาวสุภรักษ์ อัมพุทธนะคะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด นะคะ เผยว่าหลังจากการ rebranding นะคะ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ งามวงศ์วาน และท่าพระทำให้เดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะคะ ทั้งจากกลุ่มลูกค้าพันธมิตรทางธุรกิจนะคะ ซัพพลายเออร์ แบรนด์ ผู้ประกอบการร้านค้าในศูนย์การค้า ได้ขยายฐานกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ มาที่ศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถกวาดรางวัลใหญ่ๆ ระดับนานาชาตินะคะได้ นะคะ โดยตามแผนยุทธศาสตร์ โรดแมปของกลุ่ม เดอะมอลล์ ที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาย่านธุรกิจการค้า และย่านที่พักอาศัยที่สำคัญของกรุงเทพ เพื่อให้ตอบรับกับแผนการพัฒนา สร้างความเจริญของกรุงเทพมหานครนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ แผนการสร้างระบบรถไฟฟ้าขนส่ง และเส้นทางคมนาคมนะคะ โดยศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าในกลุ่ม เดอะมอลล์ ทุกสาขานะคะ ตั้งอยู่ใน Key Strategy Location นะคะ ทำเลทองที่มีศักยภาพสูงและเชื่อมต่อโครงการโครงข่ายเส้นทางคมนาคมหลักของกรุงเทพ และจากความสำเร็จในการพลิกโฉมของ เดอะมอลล์ ไลฟ์สโตร์ นะคะ งามวงศ์วานและท่าพระนะคะ ตั้งอยู่บนยุทธศาสตร์ทำเลที่มีศักยภาพการเติบโต ที่สำคัญนะคะ เป็นศูนย์การค้าครบวงจร บนพื้นที่ทั้งสองศูนย์การค้านะคะ รวมกว่า เจ็ดแสน ตารางเมตรนะคะ เดอะมอลล์บางกะปิก็ สามแสนห้าหมื่น ตารางเมตร แล้วก็เดอะมอลล์บางแคก็ สามแสนห้าหมื่น ตารางเมตรนะคะ บริษัทจึงได้เร่งปรับโฉมใหม่นะคะ ปรับโฉมภาพลักษณ์ใหม่อีกสองสาขาที่สำคัญก็คือ เดอะมอลล์บางกะปิ และก็เดอะมอลล์บางแคนะคะ สู่เดอะมอลล์ ไลฟ์สโตร์นะคะ คอนเซปต์ อ่ะ Happy Place to Live Life นะคะ ชีวิตที่มีความสุขทุกครอบครัว ภายใต้งบประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะคะ โดยทั้งสองสาขาจะเป็น Flagship Store ของ เดอะมอลล์ ไลฟ์สโตร์นะคะ ที่สมบูรณ์แบบและยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งย่านบางกะปิ บางแค และพร้อมเผยโฉมใหม่ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และคาดว่าหากทั้งสองโครงการแล้วเสร็จจะช่วยเพิ่มนะคะ traffic ให้กับศูนย์การค้ามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นางสาววรักษ์ ตุลาภรณ์นะคะ ประธานบริหารกลุ่ม การตลาดบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดนะคะ เผยว่าสำหรับ กลยุทธ์หลักทางการตลาดนะคะ บริษัทยังคงเน้นการยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะคะ เป็นหัวใจสำคัญเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการและไลฟ์สไตล์ของลูกค้าทุกเจเนอเรชันนะคะ โดยพื้นที่รอบ สิบ กิโลเมตรของ Themall Lifestore บางกะปินะคะ Key Strategy Location นะคะ สำคัญของกรุงเทพฝั่งตะวันออก มีประชากรกว่า สอง ล้านคน และมีประชากรดิจิตัลสูงถึง ห้า ล้านคนนะคะ นอกจากนี้ยังมีโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่พักคอนโดมิเนียมมากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านยูนิตนะคะ และก็ยังตั้งอยู่บนทำเลสำคัญนะคะ บนถนนลาดพร้าวบางกะปิ แยกบางกะปิและลำสาลีนะคะ โดยมีสถานี ลำสาลีเป็นศูนย์ รวมเชื่อมต่อรถไฟฟ้าหลักสามสายนะคะ คือโครงการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรง ซึ่งจะเปิดให้บริการในเดือนมกราและอีกสองสายนะคะ คือโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรี โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะคะ แครายลำสาลี ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสีส้มนะคะ และสำหรับศูนย์การค้า ส่วนพื้นที่รอบ สิบ กิโลเมตรของ Themall Lifestore บางแคนะคะ Key Strategy Location นะคะ สำคัญของกรุงเทพฝั่งตะวันตกมีประชากรกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะคะ และมีประชากรดิจิตัล สามจุดห้า ล้านคน มีโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่พักคอนโดมิเนียมมากกว่า เจ็ดแสน ยูนิตนะคะ ถือเป็นหนึ่งใน ทำเลศักยภาพที่ดีที่สุดของฝั่งธน ตั้งอยู่บนถนนเพชรเกษม กาญจนาภิเษกนะคะ โดยมีสถานีหลักสอง โครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล หรือสายสีน้ำเงินนะคะ เป็นเครือข่ายคมนาคมที่สำคัญของกรุงเทพฝั่งตะวันตกนะคะ นางสาวอัญชลีพัฒนะ อนันต์สุขนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ ของ Themall Group นะคะ เผยว่าด้วยวิสัยทัศน์ ศักยภาพความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการพัฒนาศูนย์การค้าของกลุ่ม เดอะมอลล์ นะคะ บริษัทเชื่อมั่นว่าศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้า Themall ไลฟ์สโตร์ บางกะปิ บางแคนะคะ จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของย่านบางกะปิ บางแค ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดและสามารถดึงดูดนักช็อปได้ทุกเจเนเรชันนะคะ โดยทั้งสองศูนย์การค้าจะถูกรังสรรค์ให้เป็นอาณาจักร ศูนย์การค้าที่ครบวงจรและยิ่งใหญ่ที่สุดของย่านนะคะ มีร้านค้ามากกว่า หนึ่งพัน ร้านค้า แล้วก็ หนึ่งพัน สาขานะคะ และนอกจากจะมีพันธมิตรทางธุรกิจที่สำคัญ ผู้ประกอบการร้านค้า ซัพพลายเออร์ที่แข็งแกร่งนะคะ บริษัทยังได้เพิ่ม Key Anchor นะคะ และก็ Key Magnet นะคะ ร้านค้าชั้นนำนะคะ แบรนด์สินค้าใหม่ๆ เพื่อเป็นการยกระดับและขยายกลุ่มลูกค้า พร้อมตอบไลฟ์สไตล์ของลูกค้าทุกกลุ่มมากขึ้นนะคะ ดิฉันจะนำทุกท่านนะคะขึ้นไปสู่ สถานีรถไฟฟ้าสถานีบางกะปินะคะ เพื่อจะถ่ายทำ ถนน ข้ามแยกลาดพร้าวนะคะ รถไฟฟ้าผ่านมาพอดีค่ะ ดิฉันก็เลยได้ถ่ายนะคะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะกำลังเข้า สู่ตัวสถานีลาดพร้าวนะคะ ตอนนี้นะคะสถานีลาดพร้าวเนี่ย ตั้งแต่มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเปิดนะคะ แล้วก็ทางข้ามแยกเปิดนะคะ ก็ ระบายการจราจรไปได้เยอะเลยค่ะ รถก็ไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่นะคะ เมื่อคืนดิฉันก็เดินทางมานะคะ เดินทางมาด้วยความ รวดเร็วนะคะ รถไม่ติดไม่ค่อยติดนะคะ ดิฉันก็เลยมีโอกาสนะคะที่จะขึ้นมาถ่ายบนนี้นะคะ บน ตัวสถานีนะคะ ถ่ายให้ดูนะคะว่าบนสถานีนี้นะคะ ที่เป็นตัวสถานีด้านบนนะคะ แล้วก็ถ่ายถนนด้านล่างนะคะ ถนนแยก ข้ามแยกบางกะปินะคะ นี่รถกำลังเคลื่อนกันอยู่ ฝั่งซ้ายมือนี้ก็จะเป็นฝั่งขาออกที่จะไปถนนเสรีไทยนะคะ ซึ่งขึ้นจากแยก ตรงนี้นะคะ แยกบางกะปินะคะ ไปยาวไป หนึ่งพัน หกร้อย เมตรนะคะ แล้วก็จะถึงเสรีไทยนะคะ ถนนเสรีไทย ฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นฝั่งขาเข้านะคะ เขายังไม่เปิดนะคะ กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ก็คาดว่าอีกไม่นานนะคะ คาดว่าจะเร็วๆนี้นะคะ ถึงจะแล้วเสร็จนะคะ ตอนนี้รถก็ระบายไปได้เยอะมากเลยค่ะ มีทั้งรถยนต์ มีทั้งรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่ขึ้นไปบนถนน ที่เป็น แยกตรงนี้นะคะ สะพานข้ามแยกนะคะ สะพานข้ามแยกนี้นะดิฉันคิดว่าสูงนะคะ ดิฉันมองด้วยสายตานะคะ ขึ้นไปสูงลิบลิ่วเลยค่ะ ก็เป็นความสะดวกสบายของคนขับรถที่ใช้ถนนลาดพร้าวแห่งนี้นะคะ ก็คงจะเป็นอะไรที่ เป็นความสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ตรงฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสกายวอล์คค่ะ ที่เขาบอกว่ากำลังจะเปิดแล้วนะคะ เขาบอกว่าเปิดแล้ว แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าเปิดแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะยังไม่เปิดนะคะ เขากำลังทำกันอยู่ กำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะ ซึ่ง ดิฉันก็ถ่ายให้ดูนะคะ ทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ขาออกนะคะ ตรงนี้เป็นทางขึ้นฝั่งขาเข้านะคะ ฝั่งขาเข้า แล้วก็จะลงไปก็จะเป็นทางที่จะ เป็นทางลง ไอ้ฝั่งทางโน้นเป็นฝั่งขาออกนะคะ นี่ให้ดูทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งที่รถจอดนิ่งสนิทเนี่ยยังไม่เสร็จนะคะ ฝั่งนี้ก็รถเคลื่อนไปแล้วนะคะ ก็ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ดิฉันก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งนึงนะคะ สกายวอล์กก็ดีนะคะ เมื่อสกายวอล์กเสร็จก็จะเชื่อมต่อไปถึง ห้างลาดพร้าว แล้วก็ช่วงที่สองจะต่อไปถึงสถานี แยกลำสาลีนะคะ แล้วก็จะต่อไปถึง แยกบางกะปินะคะ อันนี้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะกำลังเคลื่อนจากสถานีบางกะปินะคะก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับ ช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ลากันไปด้วย ภาพสะพานข้ามแยก บางกะปินะคะ แล้วก็ตัวสกายวอล์กที่จะเดินไปหน้าห้าง Themall บางกะปิค่ะ อี พี นี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ มีอะไรคืบหน้าจะนำมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ